คนเราจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เรามีเรื่องราวของนักกีฬายกน้ำหนักที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ คนที่เราพูดถึงก็คือ เจ้าฟ่าง ธีรพงศ์ ศิลาชัย หนุ่มศรีสะเกษผู้ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เจ้าฟ่าง ธีรพงศ์ ศิลาชัย เกิดและเติบโตในจังหวัดศรีสะเกษ ดินแดนที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความงดงาม เขาเริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักยกน้ำหนักตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะความฝันและความปรารถนาที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและครอบครัว ตลอดเส้นทางการเป็นนักกีฬา เจ้าฟ่างต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งจากการบาดเจ็บและการขาดทรัพยากรที่เพียงพอ แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ แม้ว่าจะต้องฝึกซ้อมหนักขึ้น เพื่อชดเชยสิ่งที่ขาดแคลน ในปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าฟ่างสามารถคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกมาได้สำเร็จ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เหรียญเงิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม และความไม่ยอมแพ้ที่เขามีตลอดมา เรื่องราวของเจ้าฟ่างสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เราก็จะสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรค และคว้าความสำเร็จได้ในที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และกำลังใจในชีวิตประจำวันอีกในครั้งถัดไป